มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันอังคารที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมขอเริ่มต้นจากทางด้านข่าวคราวนะครับ ของ แวดวงของการสูญเสียครับ ผมเห็นข่าวนี้ครั้งแรกนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ไปดูรายละเอียด แต่ว่าเป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุ แต่พอเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าสลดใจ เพราะว่าเป็นลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานีเราครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเขาด้วยนะครับ น้องน้ำมนต์ครับ เป็นอุบัติเหตุ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืน วันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองครับ เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัวเลยนะครับ ก็ขอขอแสดงความเสียใจกับทางด้านครอบครัวของน้องน้ำมนต์ด้วยนะครับ ทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ได้มีการรายงานบอกว่าสลดครับ น้องน้ำมนต์รองนางสาวไทยปี หกสอง ปรากฏว่านั่งรถไปแล้วก็ตามข่าวบอกว่ามีรถจักรยานยนต์ ขับ ตัดหน้าครับ แล้วก็คนขับก็เลย เขาเรียกว่าเหวี่ยงหลบ จักรยานยนต์นะครับ แล้วก็เป็นเหตุทำให้รถพลิกคว่ำแล้วก็ไปชนกับต้นไม้ อาการน้องน้ำมนต์สาหัส แล้วล่าสุดนี้บอกว่าเสียชีวิตครับ แล้วก็เพื่อนดับไปอีกสองคน ส่วนคนขับนะฮะบาดเจ็บเล็กน้อยครับ อ่ะ เราไปดูรายละเอียดกันนะครับ จากศูนย์ข่าวขอนแก่นครับ เกิดเหตุสลดน้องน้ำมนต์นักศึกษามขก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เป็นรองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พร้อมกับเพื่อนรวม สี่ คนนะครับ ประสบอุบัติเหตุรถเก๋งชนต้นไม้เสียชีวิตคาที่ สอง คน คนขับ คนขับบาดเจ็บเล็กน้อย ในขณะที่น้องน้ำมนต์บาดเจ็บสาหัส รักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็ล่าสุดนี้ได้ข่าวว่าน้องน้ำมนต์เสียชีวิตแล้วครับ รายงานข่าวนี้ออกมาเมื่อเวลาตีสี่สี่สิบนาทีของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ก็คือตีสี่ของเมื่อวานนี้ครับ ที่สถานีตำรวจภูธรย่อยของ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ได้รับแจ้งเหตุบอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักครับ แล้วก็ชนกับต้นไม้แล้วก็พลิกคว่ำครับ อยู่ที่บริเวณถนนหน้าคณะนิติศาสตร์ สี่แยกโรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์ ภายในมข.ก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ทำให้มีผู้บาดเจ็บนะครับ สองราย และก็เสียชีวิตไป สองรายครับ โดยหนึ่งในผู้บาดเจ็บคือนางสาว มนชนิดช่วยบุญ อายุ ยี่สิบสอง ปี หรือว่าน้องน้ำมนต์นะครับ อดีตนางนพมาศ และก็เป็นอดีตดาวของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และก็เป็นรองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย แล้วก็ต่อมาเจ้าที่ตำรวจ และก็เจ้าที่อาสากู้ภัย สามัคคีอุทิศ และก็กู้ชีพโรงพยาบาลศรีนครินทร์เร่งเข้าไปตรวจสอบบริเวณจุดที่เกิดเหตุพร้อมกับอุปกรณ์ตัดถ่างครับ ในที่เกิดเหตุพบรถเก๋งยี่ห้อซูซูกิสวิฟต์ครับ สีบรอนซ์ สีบรอนซ์เทานะครับ หมายเลขทะเบียนคือ สี่ กย สี่ ศูนย์เจ็ดสี่ ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานคร ในสภาพที่ พังยับเยินครับ กระจกหน้าแตก กันชนหน้าพังยับครับ ประตูทั้งสองข้างเปิดออก หลังคารถด้านท้ายพังยุบลงมา และก็พบมีผู้เสียชีวิต สองราย เป็นผู้หญิงหนึ่งรายนะครับมาทราบชื่อภายหลังคือนางสาว กรชดาเสียงใสอายุยี่สิบสองปี แล้วก็อีกคนหนึ่งคือนายเกิกฤทธิ์ สุกงพงพันธ์สุกงพงพันธ์คำอายุยี่สิบสองปีครับ ทั้งสองคนนี้เจ้าที่ได้ช่วยกันใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมาครับ ในขณะที่เบาะหน้านะครับ ฝั่งคนขับนี้เป็นผู้ชายหนึ่งรายมีแผลฉีกขาดที่ศีรษะ บาดเจ็บเล็กน้อยรู้สึกตัวดี มาทราบชื่อภายหลังชื่อว่านายธีรเดชกุลเขมรังสีอายุยี่สิบสองปีครับ และก็ถัดมาฝั่ง ผู้โดยสารข้างๆคนขับนะครับเป็นผู้หญิง ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ ไม่รู้สึกตัวมาทราบชื่อต่อมาคือนางสาวมนชนิดช่วยบุญหรือว่าน้องน้ำมนต์รองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางด้านเจ้าที่กู้ชีพนครินทร์ได้นำผู้บาดเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์ในเวลาต่อมาครับ อันนั้นคือช่วงเวลาประมาณตีสี่สี่สิบนาทีของเช้าวันที่สิบห้า กุมภาพันธ์ แล้วต่อมาในช่วงเย็นที่ครับคือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับทางด้านผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุพบว่าบริเวณจุดเกิดเหตุนั้นครับเป็นสี่แยกตัดระหว่างคณะนิติศาสตร์ของ มหาวิทยาลัยขอนแก่นและก็โรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ จุดที่รถประสบอุบัติเหตุครับเป็นลานจอดรถของคณะนิติศาสตร์ และก็จากการตรวจสอบบริเวณแท่งปูนขอบถนนนะครับมีร่องรอยของยางรถยนต์นี่เป็นรอยดำยาวเลยครับผม พื้นถนนไม่มีรอยเบรกครับของรถยนต์เลยครับ แต่ว่ามีรอยยาง ดำยาวอยู่ที่ขอบถนนครับ ถัดมาที่บริเวณต้นไม้ของลานจอดรถพบเศษกระจกของรถยนต์ติดอยู่ที่ต้นไม้ครับ และก็บริเวณโดยรอบยังมีเศษชิ้นส่วนของรถยนต์กระจัดกระจายนะครับโดยรถโดยรถคันเกิดเหตุนะครับทางด้านเจ้าที่ตำรวจเองก็นำไปเก็บรักษาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรย่อยของมหาลัยขอนแก่นครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวเองไปสอบถามนาย สหัสวัฒน์นะครับนาวงศาอายุ ยี่สิบ ปีครับคนนี้เป็นนักศึกษาของคณะนิติศาสตร์ของมข.ซึ่งมาถึงที่เกิดเหตุหลังจากที่รถของน้องน้ำมนต์ประสบอุบัติเหตุขึ้น ทางด้านนายสหัสวัฒน์นะครับก็เล่าบอกว่าขณะที่ตนเองขับรถผ่านมาเห็นรถคันเกิดเหตุครับอยู่ริมถนน สภาพนี้พังยับเยินครับ จึงได้จอดรถและก็ลงมาดูพร้อมกับถ่ายภาพและก็คลิปเอาไว้ด้วย โดยมีทางด้านรปภที่อยู่เวรในขณะนั้นก็มาดูด้วยกัน ซึ่งตนเองก็เปิดไฟฉายจากแฟลชของโทรศัพท์มือถือส่องดูภายในรถเพื่อตรวจสอบดูว่ามีใครเสียชีวิตหรือว่ายังมีชีวิตอยู่ครับก็พบว่าในรถบริเวณด้านหลังครับเสียชีวิตทั้งสองรายก็คือตายคาที่เลยครับผม ส่วนด้านหน้าครับคนขับยังพอพูดได้บ้างส่วนคนที่นั่งข้างๆคนขับอาการสาหัสหมดสติครับ ก่อนที่เจ้าที่จะให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลนะครับซึ่งตนเองก็ได้สอบถามทางด้านรปภ โดยทางด้านรปภบอกว่าก่อนที่ตนจะมาถึงที่เกิดเหตุประมาณห้านาทีนะครับเกิดอุบัติเหตุดังกล่าว ดังเอ่อเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น ได้ยินเสียงรถยนต์นะครับพลิกคว่ำหลายตลบ คือรปภนะครับบอกว่าได้ยินเสียงอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ยินเสียงรถยนต์นะครับพลิกคว่ำหลายตลบจึงออกมาดู และก็สอบถามคนขับบอกว่ามีรถจักรยานยนต์นะครับตัดหน้าจึงหักหลบและก็เสียหลักครับ พลิกคว่ำและก็มาชนเข้ากับต้นไม้ครับ ส่วนอาการของน้องน้ำมนต์ครับพบว่าตับแตกนะครับซึ่งแพทย์ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ได้เฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดและก็นอนรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ครับ นี่คือเรื่องราวที่ออกมาครั้งแรกนะครับเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเผื่อเราดูรูปภาพแล้วนะครับก็ถือว่ารุนแรงมากนะฮะ รุนแรงมาก ดูสภาพของรถนะฮะ ประตูทั้งสี่บานนี้เปิดอ้ากระจกด้านหน้าแตก กันชนหน้าพังยับและก็ หลังคายุบครับ นะฮะหลังคายุบ ก็พูดง่ายคือสภาพพังยับเยินนะฮะพังยับเยิน ก็ทั้งพลิกคว่ำและก็ทั้งชนต้นไม้ด้วยครับผม ตายคาที่สองศพและก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายคนขับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ ทีนี้มาล่าสุดทีนี้ครับมาวันนี้เมื่อสักครู่นี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสี่สี่สิบนะครับแล้วก็ไปทำข่าวเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ แต่ว่าล่าสุดของวันนี้ครับทางด้าน Manager ออนไลน์เขาก็ตามติดในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ ปรากฏว่าน้องน้ำมนต์ครับ เสียชีวิตแล้วครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ไปรับศพและก็นำกลับมาบำเพ็ญกุศลนะครับอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดอุบลราชธานี ขอผมก็เพิ่งรู้ว่าเป็นลูกหลานชาวอุบลเรานะครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์บอกว่าพ่อและแม่น้องน้ำมนต์ครับนำมงกุฎและก็สายสะพายตำแหน่งรองนางสาวไทยปีหกสองนะครับมารอรับศพลูกสาวที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ หลังน้องนะฮะพร้อมกับเพื่อนนักศึกษารวมสี่คนนะครับประสบอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนต้นไม้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองคนและก็บาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนคนขับนะครับส่วนน้องน้ำมนต์นะครับอาการโคม่าและก็มาเสียชีวิตตอนตีสองเมื่อคืนนี้ครับ การจากไปด้วยอุบัติเหตุของรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ที่ด้านหน้าของคณะนิติศาสตร์มขนะครับรถพังยับเยินเมื่อตีสี่สี่สิบของคืน ก็คือเช้าวันที่สิบห้ากพนะฮะกุมภาพันธ์ส่งผลทำให้เสียชีวิตที่ว่าปลายนะฮะและก็ต่อมาทางด้านน้องน้ำมนต์เองก็ นำไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่ห้อง ไอ ซี ยู นะครับและก็ล่าสุดก็คือตอนตีสองของ คืนวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ครับน้องก็ได้เสียชีวิตครับ และก็ล่าสุดในสายของวันนี้ครับอยู่ที่บริเวณห้องเก็บศพของคณะ ของคณะนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับจังหวัดขอนแก่นทางด้านพันตำรวจเอกนพดลช่วยบุญซึ่งก็เป็นผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรน้ำเที่ยง จังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งก็เป็นคุณพ่อของน้องน้ำมนต์พร้อมกับภรรยาหรือว่าคุณแม่ของน้องน้ำมนต์และก็ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับมารอรับศพน้องน้ำมนต์ กลับไป บำเพ็ญกุศลที่ภูมิลำเนาในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเรา โดยทางด้านคุณแม่เองก็นำมงกุฎและก็สายสะพายตำแหน่งรองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาสวมใส่ให้น้องด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพสายสะพาย เหล็กไปดูภาพสายสะพายก่อนนะครับนะฮะ คุณแม่ก็นำนะฮะไปให้น้องสวมใส่สายสะพายด้วย นะครับเป็นรองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และก็เป็นดาวคณะดาวมหาลัยของคณะวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับผม ในขณะที่คุณพ่อนะครับก็คือพันตำรวจเอกนพดลก็บอกว่าการเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ที่ลูกสาวนั่งมาด้วยในครั้งนี้ครับ พ่อแม่ญาติพี่น้องไม่มีใครทราบเลยว่าลูกสาวและก็เพื่อนๆเดินทางไปไหนกันนะครับ ไม่รู้เลยมาทราบอีกทีก็ตอนที่เจ้าที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์โทรศัพท์แจ้งว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุ หลังจากที่รับแจ้งก็รีบเดินทางมาดูอาการลูกสาวซึ่งพบว่าลูกสาวอาการสาหัส และก็อยู่ในการดูแลของแพทย์ในห้อง ไอ ซี ยู และก็จากนั้นในช่วงเวลาประมาณตีสองของ เช้าวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ ลูกสาวก็คือน้องน้ำมนต์ก็เสียชีวิตครับ คุณพ่อก็บอกว่าภายหลังขั้นตอนของการชันสูตรพลิกศพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านพ่อแม่และก็ญาติพี่น้องก็จะนำศพน้องน้ำมนต์ครับกลับไป บำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดผาสุการามนะครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีและก็จะทำการฌาปนกิจศพน้องน้ำมนต์ ในวันเสาร์นี้ครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ครับ ในนามของสถานีวิทยุ Clean Radio และก็รายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายนะครับขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัว ของน้องน้ำมนต์นะครับกับคุณพ่อพันตำรวจเอกนพดลช่วยบุญนะครับ ท่านผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรน้ำเกลี้ยงครับและก็คุณแม่ด้วย ที่ต้องสูญเสียลูกสาวนะครับในวัย เรียกว่า เรียนปริญญาตรีอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์ของมข.นะครับอยู่ปีสอง แล้วก็เป็นรองนางสาวไทยด้วยพูดง่ายว่า กำลังมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ นะฮะบนเวทีของการประกวดนะครับผม แล้วก็เป็นคนที่ น่าจะเป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็มาเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งผมเองก็จัดรายการมาก็ย้ำอยู่เสมอนะฮะว่าอุบัติเหตุนี้คือเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ ลดความเร็วนะครับและก็สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอันดับหนึ่งก็คือ ความเร็ว และก็การดื่มสุรานะครับ ขับรถด้วยความเร็วหรือว่าดื่มสุรา อันนี้เป็นสาเหตุจากคนล้วนๆเลยนะครับ และขณะเดียวกันถ้าเผื่อนั่งรถแล้วถ้าเผื่อเราไม่คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ ก็ยิ่งอันตรายมากยิ่งขึ้นและถ้าเผื่อรถไม่มีแอร์แบ็กด้วยก็ยิ่งอันตรายอีกครับ ถ้าเผื่อไม่มีเบรก เอ บี เอส อีกก็ยิ่งอันตรายครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งนะฮะทุกครั้งที่ขึ้นรถครับ เราจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยครับ และก็ขับรถด้วยความเร็ว โดยกฎหมายบอกว่าไม่เกินเก้าสิบแต่ว่าถ้าเผื่อพูดวิ่งทางไกลนะครับก็ไม่ควรจะเกิน หนึ่งร้อยสิบ หรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมถ้าเผื่อในตัวเมืองก็ประมาณสักหกสิบประมาณนี้ครับเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะเบรกได้ทันครับ แต่ว่าขณะเดียวกันถ้าเผื่อเรามึนเมาสุรานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยิ่งเจ็บปวดไปอีกที่นี่ครับผมตามข่าวนี้บอกว่ามีรถจักรยานยนต์นะครับขับรถตัดหน้าและก็คนขับเองก็ หลบ ขับรถหลบ รถจักรยานยนต์นะครับ ก็เลยทำให้เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุครับอ่ะ ก็เป็นเรื่องที่ นำมาซึ่งความเศร้าใจนะครับผม พูดถึงรถยนต์ถ้าเผื่อใครนะครับที่ต้องการที่จะตรวจสภาพของรถยนต์ครับหรือว่าเสียภาษีนะครับไปที่นี่ฮะอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับ ของเสียแจ้คุณไพบูลย์นะฮะ ตอนนี้ทางด้านอุบลสวิตเขาก็ให้บริการหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมรถยนต์หนักเบาเราซ่อมได้รถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี เครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าศูนย์บริการถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกนะครับที่คุณสามารถเลือกได้และก็รวมถึงการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับ ตอนนี้นะครับอุบลสวิตเพิ่มให้บริการอีกครับเป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยให้บริการแบบ one stop service นะครับมาที่นี่ที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถจักรยานยนต์รถยนต์รับทำพรบต่อทะเบียน รับตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส แอล พี จี และก็ เอ็น จี วี ครับรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามที่สำคัญคือรับฝากต่อทะเบียนได้ด้วยครับ ซึ่งหลายคนคงจำได้นะครับเวลาที่เราไปต่อทะเบียนนี่โอ้ยครับใช้เวลายาวนานมากครับ มาที่นี่ที่เดียวไม่ต้องทำอะไรเลยครับนำรถมานำเอกสารมานำเงินมาพาตัวมาที่เหลืออุบลสวิตจัดการให้ครับ โทรสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์นะฮะการอุบลเซอร์วิสนะครับตรวจสภาพรถยนต์นะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา One Stop Service ครับ หลังจากที่ตรวจสภาพแล้วนะครับของรถตอนนี้ไปตรวจสุขภาพของคนทีนี้ครับ ถ้าเผื่อใครที่มีความ คลางแคลงใจหรือว่ามีอาการแพนิคนะครับกังวลใจว่าตัวเองนี่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่หรือว่ามีญาติเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสีแดง มีอาการไข้แบบนี้ครับกังวลใจท่านสามารถที่จะไปตรวจได้ครับที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรานะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้ที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ว่าสามารถตรวจโควิด สิบเก้า ได้ครับ โดยเขาจะมีการแบ่งการตรวจนี้ออกเป็นสองวิธีนะครับคือหนึ่ง Rapid Test อันนี้เป็นการตรวจหาภูมิต้านทานของร่างกาย กะจะรู้ผลภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ โดยสามารถตรวจจากเลือดและก็ตรวจจากเยื่อเยื่อบุโพรงจมูกได้นะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ครับแต่ว่าการตรวจแบบ Rapid Test นี้จะมีข้อจำกัดนั่นคือคุณจะต้องติดเชื้อมา หกถึงเจ็ด วันนะครับร่างกายจึงจะมีการสร้างภูมิต้านทานและก็ตรวจเจอครับ ทีนี้ถ้าเผื่อตรวจเจอเขาจะมีการตรวจซ้ำครับเป็นแบบที่สองคือ อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยตรงครับจากเยื่อบุโพรงจมูกและก็คอครับอันนี้จะรู้ผลภายในเวลาสามชั่วโมง ถ้าเผื่อเราตรวจนะครับเฉพาะตัว อาร์ ที พี ซี อาร์ นี้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับแต่ว่าถ้าเผื่อตรวจทั้ง อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็ Rapid Test ครับจ่ายเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทครับ ห้าพัน ถ้าเผื่อเป็น แพ็คถ้าเผื่อตรวจ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับราคานี้รวมค่าแพทย์ค่าบริการของโรงพยาบาลแล้วนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้านะครับโรงพยาบาลราชเวชโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้ที่สามารถตรวจหาโควิด สิบเก้า ได้และก็ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับ ผมเองก็เป็นลูกค้าของ ทางด้านอุบลการแว่นมายาวนานตั้งแต่นู้นฮะตั้งแต่สมัยเรียนชั้นมศสี่จนถึงปัจจุบันนะครับด้วยความมั่นใจครับอุบลการแว่นนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีท่านสามารถที่จะไปใช้บริการได้เหมือนผมผมเองก็เป็นลูกค้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยความมั่นใจนะฮะในอุบลการแว่นครับนะฮะมั่นใจและก็สบายใจครับ